สาธุครับท่านบุญราสิบไข่ผู้เดินมรรคในระดับวิชาเจโตสมถะเจโตสมาธิ นะครับ อ้าวเชิญครับวันนี้จะมาสาธยายพระสูตรเนาะ
เจ้าค่ะ น้อมน้อมกราบท่านอาจารย์ผู้นำจิตองค์สัทธาธิมุตเจ้าค่ะ
สาธุวิชาชื่อวิชาอะไร
ชื่อวิชาสมาธิสูตรที่สาม วิชาเจโตสมถะ วิชาเจโตสมาธิเจ้าค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมเจ้าค่ะ
อ่าจะต้องวิชาไหนก่อน
วิชา วิชานี้เจ้าค่ะ
เจโต หรือวิชา
วิชา วิชาสมาธิสูตรที่สาม วิชาเจโตสมถะ วิชาเจโตสมาธิเจ้า
ก็คือวิชาที่เข้ามาเรียนรู้ใน องค์ธรรมที่พระองค์จะให้เดินทางต่อเนื่องซึ่งจะไป เข้าสู่ในธรรมสูงขึ้นก็คือมีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่งไม่มีถึง เป็นที่พึ่งอยู่จะเดินทางเข้าสู่วิชา ที่เป็นสายฟ้า นะครับ แล้วก็เข้าไปใน ธรรม ที่จะได้พบองค์ของวิชาของพระอนาคามี ทั้งทั้งหมด ในระดับแต่ละระดับ นะครับ ก็ถือว่า จะได้พบวิชาอัตตาสอง นะครับ ที่จะได้เรียนรู้ นะครับ ซึ่งมีอยู่และก็บนรอบสองอาการสิบสอง นะครับ ที่จะเป็น วิชาที่ท่านจะต้อง เดินทางในวิชาของทัศนสมาบัติ นะครับเมื่อบรรลุวิชาเจโตสมาธิ นะครับเป็นการเดินทางแต่ละวิชาแต่ละวิชา นะครับก็ไม่ใช่เรื่องยากหรอกจริงๆแล้วเป็นเรื่องเดิมๆที่ ท่านก็ได้เรียนรู้กันมานั่นแหละนะครับ พอสมควรแล้วได้ฟัง มาเนาะ แต่การเดินทาง ที่จะเดินทางจริงๆยังไม่ได้เดินทางสักที บัดนี้ก็เป็นโอกาสของท่าน ที่ท่านได้สำรวจอินทรีย์ ที่จะเข้ามา ในการเดินทาง นะครับ ในวิชาของพระองค์ ซึ่งจะทำให้มีความแข็งแรงขึ้น นะครับ แต่ผ่านชั้นของวิชาของพระอนาคามีห้าระดับ นะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องยาก เดี๋ยวก็จะไปเจอวิโมกข์ ข้อที่หนึ่งข้อถึงข้อที่เจ็ด วิชาของฌานที่หนึ่งถึงฌานที่เก้า ยกไว้ในฌานที่เก้าก็เดินทางถึงฌานที่แปด นะครับ ในวิโมกข์ข้อที่แปดก็ยกไว้ นะครับ นั่นก็เป็นการเดินทางที่ท่านจะต้อง ได้รับธรรมจากครูบาอาจารย์ นะครับ อ่ะพร้อมไหม
พร้อมเจ้าค่ะ นอบน้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะ
อ่ะเชิญเลยสาธุ
นอบน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ วิชาสมาธิสูตรที่สาม วิชาเจโตสมถะ วิชาเจโตสมาธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้ มีปรากฏอยู่ในโลก สี่จำพวกเป็นไฉนคือ บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้มีปกติ ได้ความสงบใจในภายใน แต่ไม่ได้อธิปัญญาและความเห็นแจ้งในธรรมจำพวกหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้มีปกติ ได้อธิปัญญาและความเห็นแจ้งในธรรม แต่ไม่ได้ความสงบใจในภายในจำพวกหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ไม่มีปกติ ได้ความสงบใจในภายใน ทั้งไม่ได้อธิปัญญาและความเห็นแจ้งในธรรมจำพวกหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้มีปกติ ได้ความสงบใจในภายใน ทั้งได้อธิปัญญาและความเห็นแจ้งในธรรมจำพวกหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในบุคคลเหล่านั้น บุคคลผู้มีปกติ ได้ความสงบใจในภายใน แต่ไม่ได้อธิปัญญาและความเห็นแจ้งในธรรม พึงเข้าไปหาบุคคลผู้มีปกติ ได้อธิปัญญาและความเห็นแจ้งในธรรม แล้วถามอย่างนี้ว่า พึงเห็นสังขารอย่างไรหนอ พึงพิจารณาสังขารอย่างไร พึงเห็นแจ้งสังขารได้อย่างไร ผู้ถูกถามนั้นย่อมตอบเขาตามความเห็นความรู้ว่า พึงเห็นสังขารได้อย่างนี้แล พึงพิจารณาสังขารอย่างนี้ พึงเห็นแจ้งสังขารอย่างนี้ สมัยต่อมา เขาเป็นผู้มีปกติ ได้ความสงบใจในภายใน ทั้งได้อธิปัญญาและความเห็นแจ้งในธรรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้มีปกติ ได้อธิปัญญาและความเห็นแจ้งในธรรม แต่ไม่ได้ความสงบใจในภายใน พึงเข้าไปหาบุคคลผู้มีปกติ ได้ความสงบใจในภายใน แล้วถามอย่างนี้ว่า พึงตั้งจิตไว้อย่างไร พึงน้อมจิตไปอย่างไร พึงทำจิตให้มีอารมณ์เดียวเกิดขึ้นได้อย่างไร พึงชักจูงจิตให้เป็นสมาธิได้อย่างไร ผู้ถูกถามนั้นย่อมตอบเขาตามความเห็นความรู้ว่า พึงตั้งจิตไว้อย่างนี้ พึงน้อมจิตไปอย่างนี้ พึงทำจิตให้มีอารมณ์เดียวเกิดขึ้นอย่างนี้ พึงชักจูงจิตให้เป็นสมาธิได้อย่างนี้ สมัยต่อมาเขาเป็นผู้มีปกติ ได้อธิปัญญาและความเห็นแจ้งในธรรม ทั้งได้ความสงบใจในภายใน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลเป็นผู้ไม่มีปกติได้ความสงบใจในภายใน ทั้งไม่ได้อธิปัญญาและความเห็นแจ้งในธรรม พึงเข้าไปหาบุคคลผู้มีปกติ ได้ความสงบใจในภายใน ทั้งได้อธิปัญญาและความเห็นแจ้งในธรรม แล้วถามอย่างนี้ว่า พึงตั้งจิตไว้อย่างไรหนอ พึงน้อมจิตไปอย่างไร พึงทำจิตให้มีอารมณ์เดียวเกิดขึ้นอย่างไร พึงชักจูงจิตให้เป็นสมาธิได้อย่างไร พึงเห็นสังขารนั้นได้อย่างไร พึงพิจารณาสังขารอย่างไร พึงเห็นแจ้งสังขารอย่างไร ผู้ถูกถามนั้นย่อมตอบเขาตามความเห็นความรู้อย่างนี้ว่า พึงตั้งจิตไว้อย่างนี้ พึงเห็นแจ้งสังขารอย่างนี้ สมัยต่อมา เขาเป็นผู้มีปกติ ได้ความสงบใจในภายใน ทั้งได้อธิปัญญาและความเห็นแจ้งในธรรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลเป็นผู้มีปกติได้ความสงบใจในภายใน ทั้งได้อธิปัญญาและความเห็นแจ้งในธรรม พึงตั้งอยู่ในกุศลธรรมเหล่านั้นแหละ แล้วกระทำความเพียรให้ยิ่ง เพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้แล มีปรากฏอยู่ในโลกนี้ จบสูตรที่สี่ นอบน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุ อนุโมทนาให้กับท่านบุญธิดาเนาะ ที่ได้บรรลุพระสูตร นะครับ ในวิชา ของเจโตสมถะวิชาเจโตสมาธิในวิชาสมาธิสูตรที่สาม นะครับ ซึ่ง ที่ท่านได้เรียนได้รู้เนี่ย นะครับ ก็สุดท้ายแล้วก็คือพระองค์ก็ทรงสอนนั่นแหละ นะครับให้เห็นสังขาร นะครับให้เห็นสังขารให้รู้จักสังขารก็คือกายสังขารวจีสังขารจิตสังขาร และการทำงานของสังขาร และการกำหนด สังขาร และการรู้แจ้ง หรือกำหนดจิตอะไรก็แล้วแต่ที่พระองค์ทรงอธิบายไว้ได้บัญญัติไว้เนี่ยนะ ก็คือให้มารู้ การทำงานของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่แหละ และการให้มารู้ ในการที่สำรวมอินทรีย์นี่แหละการสำรวมจิตนี่แหละ ให้มีอารมณ์เดียวนี่แหละให้พึงตั้งอยู่ที่ปลายจมูกนี่แหละ นะครับและก็การเห็นการเกิดดับ อนิจจังทุกขังอนัตตานี่แหละ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ท่านก็เดินมรรคซ้ำซ้ำซ้ำภาวนามรรควิธีเสียงซ้ำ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 และท่านก็จะไปพบกับกายสังขารที่ เข้าไปแทงตลอด จนกระทั่งกายสังขารหายไปในความรู้สึกเริ่มเบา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  มีความเย็นความสงบนั่นก็คือความสงบในใจความเย็นก็เช่นกันและการที่ไปเห็นสังขารเกิดดับเกิดดับสัมผัสรู้แล้วมีการเกิดดับ นั่นก็คือองค์ปัญญานั่นแหละ ที่ท่านจะเข้าสู่องค์อธิปัญญาและความแจ้งในธรรม ในความแจ้งนี้ก็คือรู้และออกธรรมวินัยของพระองค์ เมื่อท่านเข้าใจแล้วรู้แล้วก็ไม่ให้ยึดให้ติด เพราะมีการเดินมรรคต่อเนื่อง มีการกระทำต่อเนื่อง จะไปยึดติดในธรรมวินัยของพระองค์ไม่ได้ รู้แล้วก็ วาง ผู้ที่วางก็ ท่านวิมุตติ ก็คือปัจจุบันก็คือท่านผู้เดินมรรค เมื่อบรรลุปุ๊บก็จะเป็นท่านวิมุตติแต่ละระดับแต่ละระดับ ตอนนี้ท่านก็ผ่านผ่านท่านวิมุตติมาสามระดับ กำลังเรียนต่อ เห็นไหม เพราะฉะนั้น พระองค์จึงไม่ให้ยึดไม่ให้ติด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เมื่อเกิดปัญหาแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้เพราะอะไร เกิดติตึกติดตามตองใจ เอาใจไปยึดกับสิ่งที่ เป็นอายตนะที่มีการผัสสะทั้งนอกและใน แต่เมื่อท่านเดินทางในธรรมวินัยนี้ ผัสสะแล้วไปยึดไหม
ไม่ยึดเจ้าค่ะ
เห็นไหม เมื่อมีการผัสสะทั้งนอกและในทั้ง กายสังขารวจีสังขารจิตสังขาร และในกิจการงานอาชีพครอบครัว ถ้าท่านยึดเมื่อไหร่ท่านก็จะตกจากธรรมวินัย เห็นไหม ถ้าท่านยึดท่านจะตกจากธรรมวินัย ท่านจะเดินต่อไม่ได้ แต่เมื่อท่านไม่ยึดเข้าใจในธรรมวินัย นี่ก็คืออินทรีย์ที่สูงขึ้นสูงขึ้น เพราะนั้นก็ต้องเร่งทำความเพียร นะ เพราะนั้นจึงจะมีสภาวะที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง และมีความเข้มข้นมากกว่า มีความแข็งแกร่งมากกว่า ในระดับแรกที่ท่านบรรลุองค์ วิชาของ พระอนาคามีในระดับต้น เห็นไหม เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าสู่วิชาพระอนาคามี ในระดับที่สอง สาม สี่ ขึ้นมาห้าเนี่ย เดี๋ยวท่านจะมีความแข็งแกร่งสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น ปัจจุบันรู้ยังว่าคนละเรื่องเลย ระหว่าง ที่ท่านบรรลุมาเนี่ย วิชาพระโสดาปัตติผล วิชาพระสกทาคามีผล วิชาพระอนาคามีผล จนมาระดับเนี้ย สัตสังขาระ รู้ยังว่าแตกต่างกันมาก
อืม ในสมาธิแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็ มีความแตกต่างมากเจ้าค่ะ อย่างวันนี้ก็ มีความสงบโล่งเบามากเจ้าค่ะ น้อมน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุนี่ก็คือการตั้งจิต นะครับ ตั้งจิตไว้ นี่ก็คือครูบาอาจารย์ ชักจูงจิตท่าน ให้ท่านน้อมจิตไปในการปฏิบัติแบบนี้นะ ต้องทำแบบนี้ ทำให้จิตมีอารมณ์แบบนี้นะ ใช่ไหม ทำให้สมาธิเป็นแบบนี้นะ ไม่ใช่ปล่อยเละเทะไปตามอายตนะที่มีการผัสสะ นั้นต้องควบคุม อายตนะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ และความเพลิน ความยินดี ความพอใจ ความประมาท ความตื่นเต้น ความอยาก ตัด ไม่เอา เห็นแล้วดับ ดับ ดับด้วยอนุสาสนีเป็นหาร ตัณหาที่ที่เพื่อนสองที่เข้ามา และการ กระทบกระทั่งทางจิต คือปฏิฆสัญญานานัตตสัญญาหังกามมังกาลคานุสัยมนานุสัย แบบความภาวนาความตื่นเต้นความอยากความกลัว มิจฉาทิฏฐิจะเกิดขึ้นทันที ถ้าเข้าไปสู่ในวงของเขา เพราะฉะนั้นเราต้องออกมาเป็นผู้ดู ผู้ดับ ผู้เห็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานตรงเนี้ย มาดูกับเขา ไม่ต้องไปเล่นกับเขา ก็คือดับ ดับ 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 ไม่เอา เมื่อเห็นสังขารเขาทำงาน เพราะรูปเวทนาสัญญานะครับ เขาจะทำงานแบบนี้ เอามาจากไหน เอามาจากสัญญา สัญญามาจากไหน มาจากที่ดับมาทำให้หมด แสดงรูป แสดงเสียง รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ ทำให้เกิดเวทนา เมื่อมีสังขารปรุงแต่ง สังขารก็จะปรุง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  โดยใช้เพียงวินาที เพราะอะไร เพราะวิญญาณเคลื่อน หลักเลย เมื่อวิญญาณหยั่งลงสู่นามรูป เห็นไหม เพราะนั้นเขาจะหยั่งตลอด หยั่งตลอด เนื่อง เนื่องจากอะไร เขาก็เป็นจิตตั้งอยู่ เห็นไหม ก็คือวิญญาณเขาก็ตั้งอยู่ เพราะนั้นท่านก็กำลังจะต้องเดินทางเข้าไปสู่จิตตั้งอยู่เช่นกัน ตอนนี้ท่านก็เข้ามาสู่ระบบจิตตั้งอยู่ ถ้าท่านไม่มีระบบจิตตั้งอยู่ ท่านก็สู้เขาไม่ได้ เห็นหรือยัง เขาก็ตั้งอยู่ ท่านก็ตั้งอยู่ ตอนนี้ถึงซัดกันได้ เขาก็ซัดท่านไม่ลง ท่านจะซัดเขาลงก็ต่อเมื่อลมอัตตาปัสสะดับ ในระดับแต่ละระดับแต่ละระดับ นั่นก็คือการทรงฌานทำให้กายเบาจิตเบา เห็นไหม เข้าไปสู่ระบบของลมอัสสะปัสสะดับ แต่ยังไม่บรรลุ จะบรรลุเป็นสภาวะแต่ละขณะจิต แต่ละสมาธิ แต่ละฌาน เพราะฉะนั้นจึงต้องมีการหล่อเลี้ยงมีองค์ปฐมบทคือพระสูตรพระองค์เข้ามาช่วย เพราะพระสูตรพระองค์จะมีอนุสาสนีบริหาร แต่ถ้า อ่า สิ่งที่พระองค์ทรงบัญญัติเรียกว่าอะไร
พระไตรปิฎก
เรียกว่าอะไร พระอะไรนะ
พระไตรปิฎกหรือเปล่าเจ้า
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นพระไตรปิฎกยังไม่มีอนุสาสนีบริหาร แต่มีอนุสาสนีบริหารแบบสภาวะ ที่เมื่อได้ยินได้ฟังแล้ว โอ้โห พระสาวกที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนก็จะชื่นใจ ชอบใจ ยินดีไปด้วย แต่ไม่เกิดผลอะไรเลย รู้แต่ว่าเออดีดี แต่ปฏิบัติแล้วไม่ได้มรรคได้ผล <laughs> ต่างกันกับพระสูตรไง ก็พระสูตรก็อยู่ในพระไตรปิฎกนี่แหละ แต่ที่ต่างเพราะอะไร เพราะมีการเปิดประตูในธรรม มีผู้ที่มากล่าวสอนบอกว่าสัจธรรม ตามระบบที่พระองค์ให้คือต้องเป็นพระอริยะ ใช่ไหม และเป็นผู้ที่ได้รับการสอนหนึ่งในรัตนห้าที่หาได้ยากในโลก ที่จะมาสอนได้ ถึงจะมีนะ อนุสาสนีบริหาร แต่ถ้าไม่มีตรงนี้ ก็เหมือนพระสูตรทั่วไป ตามวัดตามวาตามที่ไหนเขาก็มีทั้งนั้นแหละ เขาก็สอนแบบเนี้ย แต่จับต้นชนปลายไม่ถูกเพราะอะไรเพราะไม่มีขึ้นทำไม่มีขั้นตอน ไม่มีพระสูตรรองรับ ในคำถามและคำตอบ ไม่มีการอนุโมทนาสาธุ เมื่อมีการบรรลุ จึงไม่มีสภาวะที่มีการอารักขาโดยเทวดา เห็นไหมจะต่างกันแล้วนะ และยังต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด แต่ถ้าตามระบบพระองค์ เห็นไหมก็จะกลับมาแค่ สองพระอริยะ คือระดับพระโสดาปัตติผล ที่ มีสามระดับ มีระดับไหนบ้างจำได้ไหม
วิชาพระโสดาปัตติผล อืม
มีอะไรบ้าง โกลังโกละ
อ๋อ
สักขตุปรมะ เอพิชี วิชาแต่ละวิชาวิชาเอพิชี วิชา โกลังโกละวิชาสักขตุปรมะ เห็นไหมสามชาติห้าชาติเจ็ดชาติ
อืม
มีไหมห้าชาติมีไหม ลืมแล้ว
อืม
เพราะนั้นวิชาเอพีชีก็หนึ่งชาติมาเกิดอีกหนึ่งชาติ วิชาของโกลังโกละก็มาอีก สามชาติ มาเกิดเป็นมนุษย์อีกสามชาติถึงจะบรรลุเป็นพระอรหันต์ หรือจะสร้างบุญไว้แค่วิชาพระสกทามีก็ขึ้นไปแค่วิชาพระสกทามีหรือสร้างบุญไว้แค่วิชาของพระอนาคามีก็ขึ้นไปแค่วิชาของพระอนาคามี แต่วิชาเอพิชินนี่แน่นอนต้องไปถึงพระอรหันต์แน่นอน เห็นไหม เพราะนั้นการเดินทางจึงเป็นลำดับลำดับและอยู่ที่บุญ ถ้าบุญหมดก็ไม่ต้องกลัวครูบาอาจารย์ก็สามารถที่จะ ต่อบุญได้ นะครับ แต่ต้องทำตามที่ครูบาอาจารย์ให้และบอก แต่ถ้าไม่ทำตามก็ ช่วยไม่ได้ ไม่มีใครช่วยได้นะครับเพราะฉะนั้นการเดินทางที่ท่านกำลังเดินทางเนี่ยคือกำลังกินบุญเก่า กำลังใช้บุญเก่าอยู่ นะครับ ซึ่งเป็นบุญที่พระองค์ทรงตรัสไว้ในอดีตได้กระทำมาแล้ว แต่ปางก่อน เห็นไหมจะมาบรรลุในวิชาสติปัฏฐานสี่ นะ และมีการเดินทางต่อ ในวิชาอริยมรรคมีองค์แปดจนไปวิชาอริยมรรคมีองค์เก้าอริยมรรคมีองค์สิบ ก็คือวิชาสอุปาทิเสสนิพพานธาตุวิชาอนุปาทิเสส นิพพานธาตุ ก็ถึงจะไปวิชาปริญญาสูตรเห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็จะเป็นวิชากายคตาสติ ซึ่งจะ ไม่เหมือนกันกับวิชาสติปัฏฐานสี่ สิ่งเหล่านี้ก็ต้องเดินทางไปแล้วก็ค่อยเรียนรู้กันใหม่ไม่เป็นไร นะ พอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะ
ไม่เข้าใจแล้วก็มีคำถามไหม
ไม่มีคำถามเจ้าค่ะ น้อมน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
มีก็ขออนุญาตใช้เวลาแค่นี้ก่อนนะครับทำเวลาที่พอ
เจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่าน
สาธุครับ
มีเจ็ดสิบเอ็ดบล็อกดาวค่ะ
อาจารย์ผู้นำจิตเจ้าค่ะน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
สิบค่ะ
น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับสาธุ
ก็
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
ยี่สิบสองสามหกหนึ่งแล้วก็ยี่สิบแปดสามหกหนึ่ง โฟม เอส บี สองศูนย์เจ็ดหนึ่งแถวแล้วก็โฟม เอส บี สองศูนย์หนึ่งหนึ่งค่ะ